ต่อจากนี้ไปขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ EnglishAroundYou ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชนกนาถจีนศรีและอาจารย์พุทธนาถสวัสดิ์โยธินสนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยวการโรงแรมและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการ EnglishAroundYou ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต วันนี้พบกับดิฉันพุทธนาถ สวัสดิ์โยธิน รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ รายการของเราจะออกอากาศในทุกวันพุธ และเราจะอยู่ประจำในเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่ง เป็นประจำทุกสัปดาห์ วันนี้นะคะ ตรงกับวันพุธที่ 1 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2564 วันนี้รายการ EnglishAroundYou ของเรานะคะ ก็ยังคงมีบทความสาระน่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับภาษาอังกฤษมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับสำนวนภาษาอังกฤษจากชื่อคนค่ะ คุณผู้ฟังเคยได้ยินชื่อบุคคลในรูปแบบภาษาอังกฤษกันมาบ้างพอสมควรแล้วนะคะ เช่น อาจจะเป็นชื่อแจ็คนะคะ ชื่อทอม ชื่อจอช หรือชื่ออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งชื่อบุคคลในภาษาอังกฤษที่คุ้นเคยกันเหล่านี้นะคะ ดูเหมือนจะไม่มีความหมาย แต่เมื่อเข้าไปอยู่ในสำนวนภาษาอังกฤษแล้วก็ เราจะได้ความหมายหลากหลายกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเก็บเกี่ยวสำนวนภาษาอังกฤษจากชื่อคนไปฝึกใช้กันดูค่ะ เริ่มกันที่สำนวนแรกเลยนะคะ Every Tom, Dick and Harry อีกหนึ่งครั้งนะคะ Every Tom, Dick and Harry ซึ่งในสำนวนนี้นะคะ เราจะพบว่ามีชื่อบุคคลทั้ง 3 คนนะคะ Tom Dick และ Harry ค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ชื่อนี้นะคะ เป็นชื่อที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันอย่างดี ซึ่งจะมีทั้งชื่อคนดัง ชื่อตัวเองในนิยายนะคะ วรรณกรรม แต่เมื่อรวมกันเป็นสำนวนแล้ว เราจะได้ความหมายว่า ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนโดยทั่วไปหรือใครก็ได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างของสำนวนของ every Tom, Dick and Harry กันดูนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เช่น Every Tom, Dick and Harry go to college these days. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Every Tom, Dick and Harry go to college these days. หมายถึงช่วงนี้ใครๆก็ไปมหาวิทยาลัย ตัวอย่างที่สองนะคะ He had promised me not to tell my trouble to others, but he told it to every Tom, Dick and Harry. อีกหนึ่งครั้งค่ะ He had promised me not to tell my trouble to others. ตรงนี้นะคะเราจะพูดว่าเขาเนี่ยสัญญากับฉันว่าจะไม่เล่าปัญหาของฉันให้คนอื่นฟัง But he told it to every Tom, Dick and Harry. แต่เขาเนี่ยก็ไปบอกกับใครต่อใครทั่วไปหมดเลย สำนวนภาษาอังกฤษต่อมานะคะที่มีชื่อคนเข้ามาอยู่ในสำนวนนั่นก็คือ Jack of all trades อีกหนึ่งครั้งค่ะ Jack of all trades ชื่อแจ็คในสำนวนนี้นะคะจะให้ความหมายว่าคนที่ทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ไม่เชี่ยวชาญสักอย่างเลย อย่างที่ในภาษาไทยนะคะ มักจะเรียกกันว่าพวกเป็ด หรือรู้อย่างเป็ดนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของสำนวนนี้นะคะ He is Jack of all trades, but a master of none. อีกหนึ่งครั้งค่ะ He is Jack of all trades, but a master of none. หมายถึงเขาทำอะไรได้หลายอย่าง แต่ไม่เชี่ยวชาญสักอย่างเลย สำนวนต่อมาเลยนะคะ All work and no play makes Jack a dull boy. อีกหนึ่งครั้งค่ะ All work and no play makes Jack a dull boy. สำนวนนี้แปลได้ว่า คนที่เอาแต่ทำงานไม่เล่นสนุกเลย ทำให้เป็นคนน่าเบื่อ ใช้พูดว่าคนเรานั้นควรพักผ่อนบ้าง ไม่ใช่โหมทำแต่งาน ไม่อย่างนั้นแล้วก็เครียดแย่เลย ร่างกายและจิตใจจะพังเอาได้ ตัวอย่างนะคะ Stop working and go out play. All work and no play makes Jack a dull boy. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Stop working and go out play. All work and no play makes Jack a dull boy. หมายถึง หยุดทำงานแล้วออกไปเที่ยวเล่นบ้าง เอาแต่ทำงานแบบนี้จะเครียดเอาได้นะ สำนวนต่อมานะคะ ที่มีชื่อบุคคล Before you can say Jack Robinson อีกหนึ่งครั้งค่ะ Before you can say Jack Robinson สำนวนนี้นะคะแปลตรงตัวได้ว่าก่อนที่คุณจะพูดว่าแจ็คโรบินสัน ซึ่งสำนวนนี้นะคะ before you can say Jack Robinson เนี่ย จริงๆแล้วนะคะ เราจะให้ความหมายว่า ทันทีทันใด หรืออาจจะหมายถึงในชั่วพริบตาก็ได้ค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ I'm a fast typist. I can type these words before you can say Jack Robinson. There may be some mistakes though. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I'm a fast typist. I can type these words before you can say Jack Robinson. There may be some mistakes though. หมายถึง ฉันเป็นนักพิมพ์เร็ว สามารถพิมพ์คำเหล่านี้ได้อย่างทันทีทันใดเลยละ แม้ว่าจะมีผิดบ้างก็ตาม อีกหนึ่งตัวอย่างประโยคนะคะ When we pay the bill, he always disappears faster than one can say Jack Robinson. อีกหนึ่งครั้งค่ะ When we pay the bill, he always disappears faster than one can say Jack Robinson. หมายถึง ตอนที่พวกเราจ่ายเงิน เขาจะหายตัวไปในชั่วพริบตาเสมอเลยละ สำนวนต่อมานะคะ Going Jesse Going Jesse ชื่อเจสซี่ในสำนวนนี้นะคะ ใช้กันในฝั่งอเมริกา ซึ่งจะให้ความหมายในเชิงชื่นชมนะคะว่าทำได้ดี ยอดเยี่ยม หรือเป็นที่น่าพอใจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของสำนวน going Jesse นะคะ Your project is going Jesse. Surely will win the competition. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Your project is going Jesse. Surely will win the competition. หมายถึง โครงการของคุณยอดเยี่ยมมาก รับรองว่าชนะการแข่งขันแน่ๆ สำนวนต่อมาที่มีชื่อคนนะคะ ในภาษาอังกฤษก็คือ by George by George สำนวนนี้เป็นคำอุทานมีความหมายใกล้เคียงกับ oh God หรือในภาษาที่เราได้ยินกันบ่อยๆว่าให้ตายเถอะ ให้ตายสิ โอ้ พระเจ้าจอร์จ ตัวอย่างของการใช้สำนวน by George นี้นะคะ By George, this is a great idea. อีกหนึ่งครั้งค่ะ By George, this is a great idea. หมายถึงให้ตายเถอะ นี่เป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก สำนวนต่อมานะคะ Let Josh do it. Let Josh do it. แปลตรงๆได้ว่าปล่อยให้จอชทำไปนะคะ ซึ่งในสำนวนนี้นะคะจอชเนี่ยไม่ได้ระบุเจาะจงว่าเป็นใครนะคะ ดังนั้นใช้สื่อความหมายว่า ปล่อยให้คนอื่นเขาทำไปเถอะ และแม้จะใช้ชื่ออื่นมาแทนจอชนะคะ ความหมายของสำนวนก็ไม่ได้เปลี่ยนไปนะคะ ตัวอย่างเช่น If you don't have time today, let Josh do it. อีกหนึ่งครั้งค่ะ If you don't have time today, let Josh do it. หมายถึง ถ้าวันนี้เธอไม่มีเวลา ก็ปล่อยให้คนอื่นเขาทำเถอะนะ และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.trueplookpanya.com เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ฟังนะคะ ได้พักฟังเพลงเพราะๆต่อจากทางสถานี แล้วกลับมาพบกับพวกเราในช่วงสุดท้ายของรายการ EnglishAroundYou ติดตามรับฟังกันให้ได้นะคะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดย คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ
กลับมาพบกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการ EnglishAroundYou อีกแล้วนะคะ ทางคลื่น FM 89.5 MHz สถานีวิทยุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต สำหรับช่วงที่ 2 ของรายการในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่ต่อมาจากช่วงแรกนั่นเองค่ะ ก็คือเรื่องของสำนวนภาษาอังกฤษจากชื่อคนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่สำนวนแรกนะคะ ที่มีชื่อคนอยู่นั่นก็คือสำนวน even Stevens นะคะ even Stevens สำนวนนี้นะคะเป็นสำนวนที่สื่อถึงสภาพที่ทัดเทียมกันค่ะ การแข่งขันที่เสมอกัน สถานการณ์ที่ยื่นหมูยื่นแมวนะคะ หรืออาจจะเอาไว้ใช้ในความหมายว่าหายกันแล้วก็ได้นะคะ ตัวอย่างของสำนวน even Stevens นะคะ เช่น All right, here's the 1,000 baht I owe you. Now we are even Stevens. อีกหนึ่งครั้งนะคะ All right, here's the 1,000 baht I owe you.
Now we are even Stevens หมายถึง อ่ะ นี่ไง 1,000 บาทที่ฉันเป็นหนี้เธออยู่ตอนนั้น ตอนนี้เราหายกันแล้วนะ ตัวอย่างต่อมานะคะ I think a draw was a fair result in an even Steven sort of game. อีกหนึ่งครั้งค่ะ I think a draw was a fair result in an even Steven sort of game. หมายความว่า ฉันคิดว่าผลของเกมที่เสมอกันนั้น เป็นผลที่สมเหตุสมผลแล้วนะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของการสนทนาระหว่าง A กับ B ค่ะ เมื่อ A บอกว่า Ow, why did you hit me? Ow, why did you hit me? หมายถึง อ้าว นี่แกจะชกฉันทำไมเนี่ย B นะคะ ก็เลยบอกว่า Because you hit me yesterday. Remember? Now we are even Steven. อีกหนึ่งครั้งค่ะ Because you hit me yesterday. Remember? Now we are even Steven. หมายถึง ก็เมื่อวานแกชกฉันนี่ จำได้ไหมล่ะ ตอนนี้เราก็เจ้ากันแล้วนะ สำนวนต่อมาค่ะ Uncle Sam Uncle Sam หรือลุงแซมนี้นะคะ เป็นสำนวนที่เอาไว้ใช้สื่อถึงประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อย่างที่คนไทยเรานะคะ มักใช้เรียกอเมริกาอยู่บ่อยๆ ว่าเมืองลุงแซมค่ะ สำนวนนี้นะคะ มีต้นกำเนิดในช่วงสงคราม ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอังกฤษในปี 1812 ที่มีชายชื่อซามูเอล วิลสันนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนส่งอาหารให้กับทหารอเมริกา โดยคนส่งอาหารผู้นี้นะคะ เขาจะทำเครื่องหมาย US ไว้ที่ลังใส่อาหารนั่นเองค่ะ ซึ่ง US จริงๆแล้วเนี่ยจะหมายถึง United States นะคะ แต่ทุกคนนะคะก็รู้ว่า US ที่อยู่บนลังใส่อาหารนั้นจะหมายถึง Uncle Sam หรือว่าลุงแซมที่เป็นคนส่งอาหารให้นั่นเองค่ะ สำนวนต่อมานะคะที่มีชื่อบุคคลอยู่ในสำนวนนะคะ ก็คือ take the mickey out of someone. Take the mickey out of someone เป็นสำนวนแสลงนะคะ หมายถึงหยอกล้อ แซว โดยที่ชื่อมิกกี้นี้นะคะ ย่อมาจากชื่อกลางที่ว่า Mickey Bliss นะคะ Mickey Bliss นี้นะคะ จะเป็นคำแสลงที่ใช้ได้เหมือนกับคำว่า piss นะคะ คำว่า piss นี้นะคะ เดิมทีจะหมายถึงปัสสาวะค่ะ แต่ในภาษาอังกฤษแบบ British นะคะ จะใช้คำว่า piss ได้หลากหลายความหมายนะคะ เช่น take the piss นะคะ เป็นสำนวนแสลงที่หมายถึงแซวหรือว่าล้อเลียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น People are always trying to take the mickey out of him because of him funny accent อีกหนึ่งครั้งนะคะ People are always trying to take the mickey out of him because of his funny accent หมายถึง ผู้คนมักจะแซวเขาอยู่เสมอ เพราะสำเนียงตลกตลกของเขานั่นเอง และสำนวนสุดท้ายนะคะที่มีชื่อบุคคลอยู่ในสำนวนนะคะ นั่นก็คือ nervous Nelly นะคะ nervous Nelly เป็นสำนวนแสลงเช่นกันนะคะ หมายถึงคนประสาทนะคะ คนที่วิตกกังวลหรือวิตกจริตนั่นเองค่ะ ตัวอย่างของสำนวน nervous Nelly นะคะ เช่น My sister is a real nervous Nelly when it comes to flying อีกหนึ่งครั้งนะคะ My sister is a real nervous Nelly when it comes to flying หมายถึงน้องสาวของฉันเป็นคนที่วิตกจริตมากๆ เวลานั่งเครื่องบิน ค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารู้นะคะที่ทางรายการนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องความแตกต่างระหว่างคำว่า note นะคะกับคำว่า memo นะคะ ที่ เป็นคำที่มีความหมายว่าบันทึกไว้ไม่ลืมเลือนนั่นเองค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ระหว่างคำว่า note กับคำว่า memo นี้นะคะ ทั้งสองคำเนี่ยก็คือบันทึกสั้นๆนะคะ แต่ว่าตอนไหนนะคะที่เราจะใช้คำว่า note นะคะ แล้วตอนไหนที่เราจะใช้คำว่า memo ได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันนะคะ ถึงความแตกต่างระหว่างคำว่า note กับคำว่า memo นะคะ และก็บันทึกไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมเลือนนั่นเองค่ะ เริ่มต้นกันที่คำว่า note กันเลยนะคะคำว่า note นะคะคือบันทึกข้อความหรือจดหมายสั้นๆที่ไม่เป็นทางการนะคะ มักจะเขียนไว้บนกระดาษโน้ตแผ่นเล็กที่มีกาวในตัวค่ะ ซึ่งเราก็เรียกเขาว่า sticky note นั่นเองค่ะ แล้วเรานั้นก็ติด sticky note นี้ไว้บนคอมพิวเตอร์เพื่อที่จะเตือนความจำ หรืออาจจะนำไปติดไว้บนคอมพิวเตอร์ของเพื่อนร่วมงานก็ได้ค่ะ ตัวอย่างนะคะ I left a note on your computer about the meeting. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I left a note on your computer about the meeting. หมายถึง ฉันแปะโน้ตเกี่ยวกับการประชุมไว้ที่คอมพิวเตอร์ของคุณ ตัวอย่างต่อมานะคะ Taking a note in English is hard for me. อีกหนึ่งครั้งนะคะ Taking a note in English is hard for me. หมายถึง การเขียนโน้ตเป็นภาษาอังกฤษนั้น เป็นเรื่องยากสำหรับฉัน และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราต้องการจะบอกว่า ที่โน้ตนั้นเขียนไว้ว่านะคะ เราจะใช้สำนวนว่า the note says นะคะ แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราโน้ตไว้ค่ะ ตัวอย่างเช่น The note say I will come back at 21 อีกหนึ่งครั้งค่ะ The note say I will come back at 21 หมายถึง โน้ตเขียนไว้ว่า ฉันจะกลับมาตอน 21 นาฬิกา มาต่อกันที่คำว่า memo กันเลยนะคะคำว่า memo นั้นย่อมาจากคำเต็มที่ว่า memorandum นะคะ ก็คือบันทึกข้อความหรือข้อความสั้นๆ มีความเป็นทางการนิดหน่อย นอกจากนี้นะคะยังมีความหมายว่าติดต่อทางธุรกิจนะคะ ซึ่งเป็นการติดต่อทางจดหมายและอีเมลค่ะ ดังนั้นจึงมักใช้ memo นะคะในการบันทึกข้อความสั้นๆ ในเรื่องของธุรกิจอยู่บ่อยๆ ค่ะ ตัวอย่างเช่น I have sent you a memo about our new product. อีกหนึ่งครั้งนะคะ I have sent you a memo about our new product. หมายถึง ฉันส่งอีเมลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของพวกเราให้คุณแล้วนะ อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ Did you see the memo about today's attire? อีกหนึ่งครั้งนะคะ Did you see the memo about today's attire? หมายถึง คุณเห็นข้อความเกี่ยวกับการแต่งกายของวันนี้หรือเปล่า และสำหรับช่วงนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.trueplookpanya.com ค่ะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกับรายการ EnglishAroundYou ได้ใหม่ในวันพุธหน้า ช่วงเวลาเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่ง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ออกอากาศด้วยระบบ FM ความถี่ 89.5 เมกะเฮิรตซ์ คลื่นเทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต ดิฉันพุทธนาถ สวัสดิ์โยธิน พร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรายการในวันนี้ค่ะ
รายการ EnglishAroundYou สนับสนุนรายการโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งมั่นที่จะผลิตทรัพยากรบุคคลให้เป็นบัณฑิตนักปฏิบัติทางด้านการท่องเที่ยว การโรงแรม และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารอย่างมีคุณภาพ